ลูกท่าเรือ เจ้าของเสียงเพลงพวงมาลัยเจ้าของเสียงเพลงศรพระราม เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง กราบคารวะรับใจกับทางด้านเจ้าภาพนะครับสำหรับทางด้านคุณแม่หรือว่าคุณย่าปิ่นทองคงสว่างนะครับที่เป็นเจ้าภาพลิเก ในคืนนี้ตอนนี้คุณย่าก็อายุ 99 ปีแล้วนะครับ และติดตามไปด้วย น้องเพชรร้องอเนกลาภน้องรถเพชรครับ และน้องบีเอ็มโหวันนี้มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ และน้องคนโปรด น้องคุณปลื้ม และน้องอิมเมจ นี่ครับน้องคุณปราง และ น้องไอเฟลพร้อมด้วยน้องโป๊กลูกแม่ฝ้ายดาวตลกน้องบาสนี่ครับ สวัสดีครับและ ดาวตลกน้องเต๋านะครับเจ้าของวันเกิดวันที่ 2
ผมขอ กราบ งาม จากศรรามเหมือนลูกหลาน ไหว้ พี่น้อง ไหว้ เจ้าของงาน ศรรามนานๆจะมาเล่น แสดงดี โปรดชมด้วย นึกว่าช่วย ให้ ผมดี ถ้าหากแสดงเต็มที่ ก็ช่วยชี้ ให้เห็น ถ้าบกพร่อง ท่าน ต้องเตือน พี่น้องเสมือน พ่อแม่ ถ้าหากแบ่งอ่อนอ่อนแอ ก็จงดูแล อย่าเว้น ถือว่าเป็นบุญ ที่หนุน ตัก หวังเป็น ที่พัก ร่มเย็น
ถูกใจพี่น้องต้องมีเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพระเอกศรรามของเราครับพี่น้อง กราบขอบคุณนะครับ
หนูมาสร้างสรรค์ งานศิลป์ ลิเก จากเมืองพิน อยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา เราเป็นจึงมา อ่อนอ่อน ท่านมีตี ห้อง หัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครับ ถ้าจะไม่รอ จงเปิดรับ หนูขอกราบ เสียงบอกฟังชื่อไม่รอ สักคนหนึ่งเอาไว้ คิดถึง ก่อนนอน
ขอบคุณแม่วนิดานะคะ
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบให้กับ น้อง BM นะครับขอบคุณครับ
สิบนิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม ราทุกกลุ่ม FC
คุณแม่เมย์ครับขอบคุณครับ
คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่มาฟังหนูนี้จากแม่ ข้าวของมันแพง
คุณแม่ธรรมการนะ
หมดทุกประเภทแต่ศรรามน้ำเพชร
รถเมล์พี่บีเอ็ม
ไม่แพง
ครับ ขอบคุณแม่
ใครมาดูหนูคืนนี้ ให้เป็นเศรษฐี ทุกคน ให้ร่ำรวย มากล้น
ขอบคุณนะคะ
กันทุกคน นะท่าน คุณเพิ่มมาลองไม่ได้อะไร ก็นึกอยากได้เหมือนกัน
ครับ
มาดูลิเก ตัวเล็ก
ดังๆลูก
มาฟังเสียงเด็กตัวน้อย ร้องก็เก่งรถไม่ก่อย
ขอบคุณนะคะ
คนป่าน้อยโดนเจ๊ง ถ้าเล่นไม่ดี
รถเมล์
จะบุกแก้ยา เพราะบุกแก้อยากมาเน่ โปรดช่วยเมตตาการันตี ยังขาด
เอ้า
FC
แล้ว
ติดตาม จะเดินตามรอยพี่ศรรามอย่าให้มองข้ามเรื่องคุณ ขอเพียงตบมือเชียร์มา ก็แสนมีค่าขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อันนั้นร้องหรือตะคอก
อีกตอนหนึ่ง
เปิดเพลงอูบ๊ายบาย
อ่ะ บีเอ็มร้องบ้าง
ครับ
แล้วนั่งกับเท้าหน่อยครับ
รักพี่เอ็มไม่มากเลยอย่างนี้ก็พวกสไปเดอร์แมน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้องดีมากเสียงดังฟังชัด
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีตังค์มาเลยเหรอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเด็กๆมาออกด้วยรู้สึกแก่ขึ้นเยอะเลยเนาะ ใช่ไหมลุงบาส
รับรางวัลใช่อะไรนะ เรียกพี่เรียกพี่ก็พอแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
ลุงบาสลุงเต๋า
น้องโฟกน้องโฟกรับรางวัลก่อนลูกมามา
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
เร็วลูกมา
ขอบคุณครับ
มาหาตังค์ก่อนลูกมาเร็วมาเร็วนี่เขาเรียกกันเนี่ยเขาเรียกกันทั้งนั้นเลยน้องโฟกมาลูกมาเร็วจะเอาตังค์ไหมเนี่ยลูกมาลูกหรือโคตรพ่อโคตรแม่มึงรวยแล้ว
เออ
มาเร็วลูกเออเอาเร็วไปไป
ครับ เอาเลยป.3ครับ
ขอบคุณนะครับ
มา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 
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอเวลานิดนึงครับ
ขอบคุณครับ ไอ้ไก่ไอ้กบ ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ไม่มีใคร ที่จะไม่รู้จักพ่อขุนไกรพ่อของฉันไอ้กล้า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อน เพราะว่าพ่อฉันน่ะเป็นนักรบที่เก่งที่สุด ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา และทุกวันนี้นะฉันไอ้กล้าเนี่ยมาเริ่มเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่วัด
ครับ
จนตอนนี้เนี่ยเราก็เรียนจบไปแล้วนะเพื่อนนะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ราตรีนะครับ ได้ครับ
ครับผมครับ
พี่ป๋องพี่บาส ครับ ขอบคุณนะครับ
นี่
สวัสดีพี่จ๋านะครับ เอาเด็กๆมานี่เร็ว รับรางวัล
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เบนชอบเลขอะไรเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9ชอบเลขอะไรครับ อะไรครับ
รางวัลดีน่าเล่นอย่างแจ้งเลย
ระวังไฟนะลูกระวังไฟค่ะลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
น้องบีเอ็มระวังอย่าเหยียบปลั๊กครับลูกอย่าเหยียบปลั๊ก
เดินไปก่อนลูกเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดี๋ยวไฟ บีเอ็มนู่นซ้ายมือลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกได้ไหมออกได้มาแล้วนี่มา
ครับผมครับ
มาออกมาออกมาออกมา
น้องไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะลูก
เอ็มลูก
เขาพูดไหม
เข้าไป
น้องบีเอ็มเขาพูดเก่งไหม
เอาเข้าเลยออกเลยออกเลย
หนูไม่ค่อยรู้ใช่ไหม
ออกไป
นะครับ
ระวังไฟนะลูก
คุณพี่ ครับได้ครับ
ครับ
ครับ
นะครับ
เด็ก
บีเอ็มทางนี้ลูกบีเอ็ม
ขอบคุณนะครับ
บีเอ็ม
เรียกบีเอ็มใช่ไหมคะลูกเรียกบีเอ็ม
เด็กๆทุกคนมารับตังค์นะลูกมา เด็กๆทุกคนเลย
หนูมาทางนี้ไหมลูกหนูมาทางนี้ไหม
รับรางวัลลูก
มาหน้าเวทีไหม
ไอ้พวกที่อยู่ในท้องก็เบ่งพวดออกมาเร็วๆรับรางวัล
เบรกได้ไงมันยังไม่สุก
คนเข้าไปลูกมะพร้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้เรื่องมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ฝากงานไว้ด้วยนะครับวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ
ใช่ครับวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ลำดวนฟีเวอร์จะต้องมาเจอกับแม่แก้วนะครับ
บัตรเก้าอี้หน้างานหมดแล้วนะครับก็แต่สามารถรับ
น่ารักจังเลยอ่ะน้อง
ออนไลน์ได้นะครับ
น้องบีเอ็มถ่ายรูปหน่อย
ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับได้ที่เพจ SNP Studio นะครับ แต่เก้าอี้หน้างานหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่ให้มานะครับ
เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับฉากนี้นะครับเพราะว่า ศิลปินเราออกกันหลายชีวิตด้วยกันนะครับพี่น้องก็ชื่นชอบนะครับก็ มีรางวัลมอบให้ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับสำหรับฉากนี้ด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ คุณพี่เอื้อนะครับ ครับ พี่เอ็ม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
รถเบนซ์พี่เอ็ม ขอบคุณครับ
เอ้ยมีหน่วยงานไหนมาช่วยกูมั่งไหมเนี่ย
แล้วก็
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วย
ฝากไว้ด้วยน้องเต๋าด้วยครับจะไปไกลเลยนะครับไปอยู่จังหวัดพิจิตรเลยนะครับ วัดดงหวายนะครับจังหวัดพิจิตร วันที่2นะครับคอนเสิร์ตดาวตลกน้องเต๋าของเรา
ผมครับ
จริงไหมเพื่อนไอ้ไก่ไอ้กบ
เกม
ว่าไงนะ
ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่มีใครที่จะไม่รู้จักพ่อขุนไกรพ่อของชนิกาเพราะว่าพ่อขุนไกรเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
โอ้ยพูดถึงพ่อขุนไกรเนี่ยเก่งที่สุดแล้วเก่งเดียวไม่แถมยังร่ำรวยกูไก่ไก่ถึงได้เกาะมึงกินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพื่อน
โธ่ไอ้กบแกอย่าไปพูดแบบนี้คนอื่นเขาได้ยินนะ
ไม่ใช่ก็บ้านเพื่อนรวยเราก็ต้องเกาะนายกินก่อนสิเพื่อน
เฮ้ยแต่เพื่อนน่ะอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นเลยสำหรับฉันเนี่ยถ้า ฉันมองใครว่าเป็นเพื่อนนะฉันเต็มที่อยู่แล้วนะเขาเรียกว่าไม่อั้นเข้าใจไหม
ดีแล้ว เลี้ยงไม่อั้น
เป็นเพื่อนตายด้วยไม่ใช่เป็นเพื่อนอย่างเดียวถูกไหม
ถูกต้องและอันนี้คือเพื่อนเราทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเด็กวัดรุ่นใหม่เพราะวันนี้เราเรียนจบแล้วไงหลวงตาก็เลยรับเด็กๆรุ่นใหม่มาชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
อ๋อเด็กรุ่นใหม่ เรียนจบแล้ว ชื่ออะไรบ้างลูก
คุณโปรดครับ คุณปื้มครับ คุณป่านครับ
ไม่ได้ยินเลยดังๆเลย
คุณป่านครับ
อะไรนะ
คุณป่านครับ
อะไรนะ
คุณป่านครับ
เหมือนมันโกรธนะเนี่ย
ก็บอกให้พูดดังๆ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อคุณพาครับพี่
คุณฟังแล้วเราอะชื่ออะไร ชื่อมันสะกดยังไงวะเพื่อน
เราถามอีกรอบหนึ่งสิ
ชื่ออะไรนะ
นั่น
พี่เอ็ม
ไหนเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้วแล้ววันนี้เล่นลิเกเนี่ยตั้งใจเล่นหรือ
แม่บอก หนูมา
อะไรนะ
แม่เขาบังคับหนูมา ไอเราก็นึกว่าเต็มใจเล่น
แล้วนี่ไง
ข้างหลังเอ้ยข้างหลังข้างหน้า
อาเต๋าอาเต๋าขอซาวหน่อย
เอาไป สาวหน่อยสาวหน่อย
อาฉากนี้ปากีดออกแล้ว
เต้นดีจังเลย
ภากิจอะ เรื่องไอเฟลเอาไปกินซะแล้ว
เออ นี่วันนี้เรียนจบแล้วนะเพื่อน
เรียนจบแล้วเอารับรางวัลรับรางวัลก่อน
เอาและที่สำคัญ ทุกครั้งที่เรียนจบเนี่ยพ่อกับแม่ต้องมารับฉันกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนดิ ปากิจโชว์แล้วเพื่อนจะรีบไปไหนแล้วเพื่อนเรามีปากิจแล้วเราก็ต้องมีสไปเดอร์แมนเอ้า
รีบมาแล้ว
เต้นยังไงเข้าโรงเลย มาเต้นข้างหน้าสิลูก โอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอดมาก เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ทุกครั้งที่เรียนจบเนี่ยพ่อกับแม่จะต้องมารับฉันกลับบ้านแต่ว่าวันนี้แปลก
ทำไมอะเพื่อน
ก็พ่อกับแม่ยังไม่มารับฉันเลยฉันก็เลยว่าจะกลับบ้านเองถ้ารอแล้วเนี่ยเดี๋ยวตะวันจะตกดินซะก่อน
แต่แปลกนะปกติเขามารับมึงแล้วนะเพื่อน
แต่ว่าก่อนที่จะกลับเนี่ยนะฉันตั้งใจว่าจะไปลาคนรักของฉันซะก่อน
เฮ้ยมีแฟนแล้วไงเนี่ย
อ้าว แกลืมไปแล้วหรือไงก็มะยม ลูกสาวของพ่อขุนทรงยศไง
อ๋อมายมมานะ
แล้วนี่ไอ้ไก่มันไปไหนเนี่ยมันไม่มาไงในวันเนี้ย
โน่นเขาทัวร์ราษฎรอยู่
รับรางวัลวันเกิดล่วงหน้า
ครับ วันเกิดล่วงหน้า
เพราะวันเกิดเขาก็ไม่ไกลนี่แค่นี้เอง
วันเกิด ที่ไหน
พิจิตรนี่เอง
พิจิตรใครครับทัวร์ด้านนู้นนะครับเอาผมแล้วครับเอาแป๊บนึงนะครับ
พี่บาส แล้วแกไม่มีแฟนกับเขาหรือไงให้กบ
มีสิเพื่อน
มาตกใจฉันคบกับมะยมมาตั้งหลายปีแล้วเพื่อน
เอ็งมีฉันก็ต้องมีสิเพื่อน
แหมไม่เคยยอมกันเลยนะแฟนสวยไหมล่ะ
สวยสวย
ชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้
อ้าว แฟนตัวเองแท้ๆทำไมจำชื่อไม่ได้
ก็เรียกเขาตัวเองตัวเองเขาไง
เอาไปรับรางวัลก่อน
เป็นตัวแทนอันนี้ตังใครไม่รู้เดี๋ยวถือไว้ก่อนไม่รู้ของใครบ้างนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ได้เลย อ่ะ ไอ้หนู เดี๋ยวค่อยเข้าไปฟันหลังลงนะลูกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็ฟันพวกกันเองเข้านะ อยู่นี่นะบุญพา
ขอบคุณครับ
วันนี้นะพี่กล้าเรียนจบแล้วแต่ว่าพี่กล้าตั้งใจจะกลับบ้านบุญพาอยู่ที่วัดเนี่ยต้องดูน้องๆเป็นแบบอย่างที่ดีตั้งใจเรียนรู้หรือเปล่า
ครับพี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาไว้พี่กล้าเนี่ยได้เป็นทหารแล้วและถ้าบุญพาเรียนจบบุญพาอยากจะเป็นทหารให้บอกพี่กล้านะเดี๋ยวพี่กล้าจะให้พ่อขุนไกรเนี่ยพา บุญพาและน้องๆทุกคนไปสมัครเป็นทหารอยู่ในเมือง
จริงเหรอพี่
จริงดิอย่าดื้อนะดูแลน้องๆทุกคนด้วยพี่กลับบ้านก่อนนะ โชคดีนะทุกคน
หนูตามรถเบนซ์ไป
อย่าดื้อนะ
ตามพี่บุญพาไป
ศรรามจะร้องและอวยพรกับเจ้าภาพให้กับคุณแม่กิ่งทองดวงสวรรค์นะครับ
หมดรัก มาแล้ว เอ๋ยหมดรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวย มากัน ทั้งสามพี่สี่คนเล็ก เพลง ศรรามขอกราบงาม ด้วยความ เต็มใจ ขอกราบพี่ตัก ผู้เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอ ไหว้ ทุกคน
ขอไหว้เรียกของ ยังไม่ได้พูดเลย
ศรรามขออวยพร ให้กับคุณย่ากิมทองวงสวรรค์ให้อายุยังยืนนานอยู่เป็นร่มโพ ร่มไทรให้ท่านหมดทุกข์พบแต่สุขสดใส จะคิดสิ่งใด ให้สมใจ เจตนา ขออวยพรขจรแลให้หนุ่มสาวเฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายชายนิ่งหญิงนั่งโปรดฟัง บรรยายให้ท่านทั้งหลายจงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน มีท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงค์ให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา
ขอให้คุณแม่อายุ200 ปี
มีทั้ง อายุ จงอมตะ
ไม่เอามา
ขอให้วันนะท่านจงผ่องโสภา อีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคาอย่าได้มารบกวนขอให้ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ๆมีไร นาสวน รถบัสรถเบนซ์ เป็นขบวนทั้งหมด ทั้งมวลให้ท่านจงมี ให้ท่านเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินคลังมีบริวารพร้อมสะพรั่งมาบอกเป็นค่าให้บุญจงได้สนอง ให้เงิ ทอง ไหล มา คิดสิ่งใด ให้สมใจเจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นาน
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งและเจ้าของรางวัล
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ อย่าให้ยืนนานเลยว่ากลัวเขาเมื่อย ให้อายุยืนเฉยๆก็พอ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปจากท้องเรื่อง แม่ให้ข้ามาตามพ่อ และสำหรับฉากต่อไปจะพาทุกท่าน พบกับนางเอกจากมหา